มาดิยิงยิงต้องตั้งใจเล่นหน่อยเพราะ frame rate สูงขนาดนี้ ชึบชึบชับชึบชับชึบชับ ฝึกมาแล้วฝึกมาแล้ว ฝึกมาแล้ว ฝึกมาแล้ว มาดิ ก็ฝึกมาจากคลิปที่แล้วนั่นแหละ นั่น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  ความไม่ประมาทเป็นสิ่งที่ดีที่สุด สำหรับไอปีศาจตัวนี้ ต้องผ่านมันไปให้ได้ แม้มันจะว่องไวและน่ากลัวเก่งกาจเหลือเกิน แล้วก็มีการเปลี่ยนการใช้ไมค์ด้วยครับ ตอนนี้ใช้ไมค์2ตัวจากที่ใช้ ไมค์ Asden Shotgun 1 กับ อะไรวะ แซมสัน1ใช่ไหม ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นใช้แซมสัน2ตัว อยู่ไหนวะ อุ้ย เกือบตกใจ เรามาดูนะกันว่าคลิปนี้เสียงเราจะเปลี่ยนไปด้วยไหม เสียงพูดนะครับ โอ้ย โดนแล้วกู โอ้ยนรก หาทางชนะมันยังไงดีวะ ดูดิ แม่งยิงเงายิงเงาไอ้ห่า ตรงนี้กันได้ปะ เออ เล่นตรงนี้ดีกว่านะ เราไม่เคยเล่นตรงแถวๆนี้เลย เออ เล่นแถวๆนี้เอา เราไปเล่นแต่ฝั่งนู้นไง เฮ้ย มันแดกอะเนี่ย เฮ้ย หมดแล้วกระสุน เออ กูก็อยู่ตรงนี้แหละ เออ มาดิ อยู่นี้ดีกว่า มาโผล่หน้ามา มา ยังไง เล่นฝั่งนี้บ้างครับ คลิปนี้เผื่อชนะ ลบ นี่ เห็นไหม แล้วก็เห็นมันด้วย เพราะว่าไอ้ด้านนู้นเสามันไม่หัก แต่อันนี้เสามันหักไง ลบ นี่ใช้ระหว่างเสา กับก้อนหินก้อนนี้ ก้มกดไลค์กด E เออว่ะ แผนใหม่ สูตรนี้ชนะแน่คือกด E ก้มหลบตามก้อนหิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย ก้ม หลบตามก้อนหิน
For a moldy son of a bitch.
นี่ไง เฮ้ย ก้ม นี่เป็นแผนใหม่ของผม กูหลบตามแนวหิน เฮ้ยแม่งเร็วจังวะ เฮ้ย ไปก้มหลบตามก้อนหิน อ้าว โดนกูจับจุดได้แล้วกูชนะแน่มึงตานี้ จับจุดมึงได้แล้ว มาดิ ไอ้กะโหลกหมา ผมจะด่ามัน มาเลย เดดดีดาดาปาดาดีดาดาปาตาตาตาดีดาดา ชึบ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 เอาดิเอาเดี๋ยวก็วิ่งกูก็วิ่งอย่างเงี้ย เล่นแบบ Dead by Daylight โอ้ยแย่แล้วทุกท่านผมจะโดนแดกแล้ว เลี้ยวเลี้ยวขอจิ้มมึงทีนึงเถอะผมไม่ไหวแล้ว จิ้มมึงสักทีนึงจิ้มหน้ามึงเลย กูวนอยู่ตรงนี้แหละ ทำอะไรทำอะไรทำอะไร ทำอะไร
Watch your language, my lord. What would others think?
<laughs> กูอยู่ใต้นี้กูจะไม่เป็นไร ล่ม นิรภัยกันกระบาลไม่ เห็นไหมไม่เห็นเป็นไรเลยเฮ้ย แม่งขี้โกง ขี้โกง เล่นตรงนี้แหละมาดิ เอ้ยโดนแล้วโดนแน่ไอ้ยาอยาอยาอยาเอ้ย ไม่โดนว่ะ มาสิครับมาเลยยิงมึงเลย เฮ้ยลุบชับชุบชับชุบชุบชับชับชุบชุบชับชับ หลบ เฮ้ยก้มอ้าว นี่ก้มแล้วยิงก้มแล้วยิง หมดทุกอย่างไม่เหลือหาอะไรเลยปืน ต้องคราฟก่อน โดนกูแน่ กินนี่ไปก่อนเลย กันตาย และกลับไปเล่นที่เดิม ตรงนี้หินตรงนี้แหละที่ปกป้องเรา ไอ้ลูกทุเรศ มามึงมามึงมา ก้ม มาดิ มาดิ โอ๊ยแย่แล้วไม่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  ก้ม ไปไหนแล้ววะ อยู่ไหนวะเฮ้ยโอ้โห โอ้โหแม่งเกือบหมดหลอด มันยากจังเลยอ่ะ ยิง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  เฮ้ยกันกัน กันหัว ไม่โดนกูหรอกเมือกเมือกเอ้าแล้วไม่โดนน่ะ เฮ้ยโอ้โหไม่ใช่แล้วอ๋อมันเล่นต่อทางนี้ไม่ได้แล้วมั้งต้องไปเล่นตรงนู้นแล้วล่ะ แพ้ว่ะ เฮ้ยกดผิดกดถูกเลย โอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วช่วยด้วยครับ โอ้ยตายห่าไปเลย ก็ ไม่ไหว ดูไม่ไหวยากเกิน อ่ะเดี๋ยวเราลองอะไรอ่ะ ลองไปอยู่ที่เลข7ดิ อ่ะ7 7เลข7นะ หมายถึงเสียงนะผมจะปรับเสียงไปที่เลข7ในคลิปนี้ แต่ว่าที่เหลือเหมือนเดิมเอ้าดูว่าเลข7เสียงจะพอดีกว่าไหมดังแค่ไหน ไปขออีกรอบนึง เมื่อกี้ก็เกือบทำดีแล้วนะ CPU โคตรเย็นนะ60กว่าองศา สบายสบายเลย การ์ดจอก็สบายตัวเป็นบอร์ดดี driver 560.70 นะครับ ไปต่ออีกรอบนึง สองนัดก่อน สรุปแล้วอยู่ฝั่งนี้หรือฝั่งนู้นดีกว่าระหว่างหินฝั่งนู้นกับหินฝั่งนี้
Leave me out of your crappy script.
นี่ไงกูยิงกระหน่ำยิงมึงอย่างเดียวแล้ว มีมันวางกับดักปะวะ มาเด้ แน่จริงก็มา อยู่ไหนแล้ว มาเลยดีกว่าไอ้กะโหลกเอ้ยหลบ มันหุบปากอะแต่ก็ยิงมันอะ ริมฝีปากมึงหนาเหรอ มีฝีปากหนาเหรอมึงอะมาดิ ไม่โดนหรอก มาดิ มาดิ อุ้ยโดนแล้ววะ อุ้ย ตาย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  เสียเปรียบกินก่อนกิน บื้อ กูยิงโดนบ้างไหมเนี่ย ผมยิงโดนบ้างไหมครับ ไม่ยอมหรอกอ้าปาก ปุ้ม เฮ้ยชุบชุบชุบ เฮ้ยชุบ ก็เท่านั้นแหละ เท่านั้นแหละ หายไปไหนวะ เฮ้ยมันยังไม่ล่วง มีอะไรยิงมันให้หมด
You're not so bad yourself. For a moldy son of a bitch.
ลงมา ไปไหนแล้ววะ เสียงมันอยู่ทางข้างซ้ายละ ปึ๊บ มาให้มึงต้องโดนกูเฉาะ หนึ่งดอกก่อน เฉาะหนึ่งดอก อุ้ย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 
Huh, watch your language, my lord. What will others think of you?
เฮ้ยเฮ้ย อุ้ย เฮ้ย โอ้ย ไอ้ห่า เฮ้ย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  มันไม่เป็นไม่ตายได้ไงวะ ฮะ ยิงแม่งใกล้ๆเลยดีกว่า ก็ไม่ได้เข้าใกล้มันก็ลำบากอีกอะ มาดิ หัวเราะเหรอมึง หัวเราะเหรอโอ้ยช็อตกันแม่งไม่ได้ว่ะ มันไม่ใช่กับศัตรูตัวเนี้ย ไปเอาลูกกระสุนก่อน หาลูกกระสุน ลูกกระสุนลูกกระสุน เอาเว้ยตานี้ ลูกกระสุนลูกกระสุนลุย เตะปักเขาให้เก็บเก็บเก็บ หลบล็อกหลบใต้นี้ เฮ้ยได้เรื่องว่ะ มึงจะได้เรื่องแล้วมึงได้เรื่อง โกรธเตะโกรธไปดิ จะฆ่ากูเหรอก็นานหน่อยอ่ะ เฮ้ยอีห่ามาจากไหนเนี่ยเอ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันเฟส2ละ โอ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยอยู่ไหนวะ กูชนะมึงแน่ ไม่ละ ไม่ อย่านะ อย่านะ ต้องชนะมึงแน่ หลบล็อกหลบล็อกหลบ อยู่ไหนมาดิ เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยโอ้ยตายเลยโดนแดกเลิกเล่นเลยโมโห แพ้ มาดูตัวสินค้ากันเลยครับ ไม่ไหวว่ะ เกินไปบางทีแม่งยากเกินเนาะใช่ป่ะ ยากไปอ่ะ ไม่ชนะอีกแล้วอ่ะ ทำไงดี ไม่เป็นไรแล้วก็ มาดูตัวสินค้ากันเลยว่าสวยงามขนาดไหนนะครับ กับไมค์เซตไมค์ใหม่เสียงเป็นยังไง ไป บอร์ดยังแจ่ม i5 ก็ขายนะครับ i5 11500 ก็ขายนะครับ เมนบอร์ดก็เป็น ASUS Prime B560 Plus BIOS ตัวล่าสุดเป็น 2001 ครับ Memory ก็ใส่ DDR4 32 กิกเช่นเคยครับ 4 แถว เนี่ยใส่ไป 4 แถว กราฟิกก็ตัวเดิม RTX 10 GB 6X Micron 320 บิต 3080 นั่นเอง RTX X X ไป ดูความงามกัน ว่างดงามขนาดไหน สวยงามขนาดไหน เล่นไม่ชนะ หรือว่าต้องให้ คนมาแนะนำว่าเนี่ยว่าเล่นยังไงถึงจะชนะไอ้ตัวนี้ คือบอสตัวอื่นก็ยากแล้วนะ แต่นี่ยากสุดๆ ไม่ชนะ มันกัดทีเดียวตาย ถ้ามันพ่นทีเดียวก็แรงๆเลย แต่คือกัดคือดับเลย งับเดียวไปเลย ลาโลกเลย ไม่ขี้โกง แล้วเล่นโหมด Professional ด้วยอ่ะ เป็นคนเล่นเกมไม่เก่งที่เล่นโหมด Professional เพราะว่าเพื่อนที่เล่นเก่งๆมันเล่นไว้ <laughs> จนมันเปิดโหมดนี้มา <laughs> เราก็มาทำคลิป NVMe ครับ สวยงามใช้ดี NVMe อีกช่องนึงครับ สวยงามใช้ดี ไม่ใช่โล่งนี้นะ มีนี่ นี่ อย่างนี้ ใช่ป่าวะ ใช่แหละเนาะ อย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวผมขันในนี้เข้าไปก่อน ขันทิ้งไว้ก่อน ใบไหนมีน็อตมาก็ขันเข้าไป มันเล็กมากเลยเนี่ย ตาไม่ดีแล้ว เฮ้ย มองไม่เห็นนะ โอ้ย อายุมากแล้วก็อย่างเงี้ย ฝึกสมาธิ อึ๊บ ฝึกสมาธิ เอาใหม่ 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 ฝึกสมาธิ ใจต้องนิ่ง เอาไม่ได้ว่ะ เอาใหม่ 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 อ่ะ เรียบร้อย สมาธิใจต้องนิ่งนะครับ เตะ แล้วค่อย ใส่นี่ลงไป ทับใจบอร์ดใบนี้มากเลย ดีว่ะ อย่างลื่นเล่นแบบเสถียรมาก สวยด้วย PCIe 4.0 นี่เปิดไปก่อน อันนี้แลน เมาส์ เสียง คีย์บอร์ด ดีหมด ช่องซาตรง SATA ดีหมด เห็นหมด มี SATA 6 มี NVMe อีก 2 ช่องใส่การ์ดจออีก 2 พัดลมอันเนี้ยใส่ capture card ได้ดีเลยช่องนี้ บอร์ดดีครับ i5 11500 ก็ดีครับ ใครสนใจก็ดูได้บนร้านค้าเลยครับ มีคลิป test แล้ว 11500 นี่ สวยงาม บอกเลย งดงาม ใครเข้ามาในห้อง Discord นี่ ฟ้าหลัง ดูซิใครมา จานก๊อต เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะครับทุกคน ฝาหลังนี่พอดีเป๊ะ Prime B560 พัดอสุด ดูสิครับ ดูแต่ละมุมสิครับ โอ้โห ถึงขั้นว่าโอ้โหเลยอ่ะ นี่ สวยจริงจัง สวยงามตามท้องเรื่องเลย ให้ดูขาด้วยดีกว่า เอา Gen i5 11500 ออกมาก่อน โอ้เงาเลยอะเงากริบ เงายันน็อต สวยจริงครับ สวยจัดจัด จัดจัดจ้านจ้าน เดี๋ยวผมไปเอาฝามาปิดก่อน อ๋อฝามันอยู่นี่นี่หว่าใช่ป่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลพี่กิ้ง
อาจารย์ก๊อตว่า
เออถ้าผมจะขายพี่รักเท่าไหร่นะประมาณเท่าไหร่พี่บอกได้ไหมผม
อุ้ย ตอนนี้พี่ทำคลิปอยู่นะ
อ้าวตายห่าแล้วผมขอโทษขอโทษขอโทษ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำคลิปเสร็จก่อน
ได้พี่
นี่ไงดูใบนี้ดิ
พี่ชุดอะไรเนี่ย
B Prime B560 พัดโคตรดีเลยและสวยมาก
เออ
ใช้งานดีมาก เพิ่งจะเทสเสร็จ ทำภาพหน้าปก
อืม
ก็ถือว่าส่วนตัวชอบมากครับรุ่นนี้ มันดีจริงใช้สีด้วย นี่ ใครสนใจใบนี้นะครับได้รหัสนี้ได้ใบนี้ในคลิปไปเลย โอเคครับ ฝากติดตามฝากรับชมกันด้วยนะครับสำหรับคลิปจาก Gling Corporation หรือ Gling Corp on YouTube นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เหมือนจะหายไป แต่ในใจยังคงไม่ลืม ความคิดถึงยังติดตรึง ยังคงหวนคิดคำหนึ่งถึงเธอ ถึงเธอ